สวัสดีครับผมนายศิวพลชวชลินนะครับรหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งสองศูนย์สามสอง นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำชิ้นงานที่มีชื่อว่าสปริงนะครับ เราจะมาทำสปริงกัน ก่อนอื่นก็สร้างไฟล์ part ขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการสเก็ตแบบ isometric view นะครับ ก่อนอื่นเลย เราจะทำการเลือก top plane นะครับ insert sketch นะครับ เราจะใช้สเก็ตธรรมดาแล้วกัน ไม่ต้อง ทรี ดี นะครับ sketch sketch วงกลม สเก็ตวงกลมนะครับ ขึ้นมา ให้เป็นวงกลมรัศมี สิบสี่ นะครับ อ่า พอได้วงกลมแล้วต่อไปเนี่ย ใช้คำสั่ง helix spiral นะครับ helix spiral ไหนเอ่ย อ่า อ่า ก็ที่นี้นะครับ คำสั่ง helix spiral ตรงนี้ อ่า ให้ปรับความสูงตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบ revolution เนี่ย ห้า นะครับ ห้า ให้มันหมุน ห้ารอบ start angle เนี่ยเป็นศูนย์นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ โอเค จะได้สปริงแบบนี้ ต่อไปนะครับ ที่จุดปลายเนี่ย กดชิปที่เส้นนะครับ แล้วก็ที่จุดปลาย ไปที่ insert นะครับ reference geometry และ plane นะครับ เมื่อกี้มีการแก้ไขนิดหน่อยนะครับ ผมใส่ขนาดผิดเป็น สามร้อยห้าสิบ นะครับ <coughs> ก็เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย define by ให้เลือก height and revolution นะครับ กดตกลง ต่อไปก็เลือกที่เส้นนี้ครับ แล้วก็เลือกที่จุด ไปที่ insert นะครับ insert reference geometry นะครับ plane เราจะสร้าง plane ที่ปลายสปริงขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ ไหนเนี่ยหายไปเลย อ่า เสร็จแล้วพอเอานี้ดีสร้างขึ้นมาเพนนะเนี่ยก็สร้างวงกลมนะครับ เลือกที่ Origin เลยนะครับ เลือกที่ plane นี้ ก็สร้างวงกลมนะครับที่จุด Origin ของเพนเลย ศูนย์ ศูนย์ นะครับ รัศมีเนี่ย ห้ามิลลิเมตร อ๋อ จากนั้นเนี่ยใช้คำสั่ง sweep นะครับ sweep ตรงโปรไฟล์เนี่ยให้เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ่านก็เลือกเส้นนี้ นี่ก็จะได้สปริงรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ กดตกลง ต่อไป ที่ระนาบนะครับ ระนาบที่ระนาบ ที่ระนาบตรงนี้นะครับ เลือกที่ขอบ เลือกที่ขอบ ใช้คำสั่ง convert entity นะครับ กดไปเลย ก็ใส่ภาพสเก็ตลงไปก่อนนะครับ หนึ่งเส้นที่หน้าตัด ใหม่ ทีนี้เราเลือกที่หน้าตัดนะครับ เลือกที่หน้าตัด ใส่ภาพสเก็ตลงไปบนหน้าตัดหนึ่งเส้น โอเค เสร็จแล้วเนี่ย เลือกที่ขอบนะครับ convert entity เปลี่ยนให้เป็นเส้นสเก็ต จากนั้นเนี่ยเราก็จะวาด center line ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ จากจุด origin ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้ว ก็คลิกขวาที่เส้นนะครับ เดี๋ยวออกจากการสเก็ตกัน ให้เราคลิกที่เส้นนี้นะครับ แล้วเลือก add relation ตั้งความสัมพันธ์ของมันให้เป็น อะไรเนี่ย อ่าพอเราใส่ความสัมพันธ์เส้นนี้นะครับ ให้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เป็น vertical แล้ว เออ แล้วก็จะออกจากการสเก็ตนะครับ ไปที่คำสั่ง revolve boss base เลือก plane ที่จะสเก็ตนะครับ ก็คือ plane วงกลมตรงนี้ อ่า เออ อ่า ต่อไปเราก็ไปที่คำสั่ง revolve นะครับ ก็เราจะทำการ เลือก dimension นะครับ แกนที่จะทำการ revolve เนี่ยก็เป็นแกนนี้ แกนเส้นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ทิศทางเนี่ย direction เป็น by นะครับ ตรงนี้ เก้าสิบ select contour ก็เลือกหน้าตัดนี้นะครับ อ่า ก็ได้แบบนี้ กดตกลงนะครับ กดตกลง จะได้รูปร่างแบบนี้ขึ้นมา ก็เราจะทำให้มัน ไปจนสุดเลยนะครับ ก็วิธีทำเราจะทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ด้วยการเลือกที่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนหน้าตัดมันให้เป็นภาพสเก็ตเหมือนเดิม ด้วยการสร้างเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่งก่อน เลือกที่นี่นะครับ สร้างเส้นขึ้นมา เส้นศูนย์กลางไปไหนแล้ว ก็เราสร้าง center line เหมือนเดิมนะครับ ตั้งฉากลงมา เลือกคำสั่ง vertical นะครับ เราจะได้ center line แบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ Revolve นะครับ เลือก line สอง Fillet Contour ก็เลือกตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนมุมตรงนี้นะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แทน อ่า ก็จะได้แบบนี้นะ แบบนี้ ก็เราจะทำแบบเดียวกันกับอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ก่อนอื่นก็สร้างเพลนขึ้นมานะครับ ที่ตรงนี้ก่อน ที่ขอบด้านบนนะครับ ขอบด้านบน เลือกที่ขอบนะครับ แล้วก็ insert นะครับ reference geometry นะครับ เลือก plane นะครับ เราจะได้ plane ที่ขอบขอบนี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว plane อย่างนี้ไม่เอาไม่เอา ไม่ต้องสร้างแล้วแล้วกันครับ plane ก็ไปนี่เลย สร้างเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ เลือกที่ผิวนี้ สร้างทำไมไร้สาระนะครับ ก็ไปที่ right plane ก่อน center line เมื่อกี้อยู่ไหน สร้าง center line ขึ้นมาก่อนนะครับ ที่ right plane ก็เลือกที่ขอบนี้นะครับ เลือก convert entity นะครับ ก็ revolve นะครับ ก็เลือก เก้าสิบ องศานะครับ เก้าสิบ องศา เสร็จแล้วก็อีกรอบหนึ่งนะครับ คำสั่ง revolve โอเคนะครับ ได้ปุ๊บก็ทำการ revolve อีกรอบหนึ่ง เลือก plane นี้นะ plane นี้ อ๋อ ลืมลืม เราต้องเปลี่ยนนี่นะตัดตรงนี้เป็นเส้นสเก็ตก่อนนะครับ ด้วย Convert Entity แล้วก็ไปที่ revolve นะครับ ก็ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ก็จะได้เหมือนด้านล่างนะครับ อ่า เท่านี้ก็ เสร็จแล้วนะครับกับชิ้นงานสปริงครับ ขอบคุณครับ